แล้วก็ลองลากดูเลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาเป็นสีน้ำที่เป็น brush เลย มีคำถามนะครับ ถามมาว่า watercolor brush หรือว่า brush สีน้ำเนี่ยทำยังไงนะครับใน Illustrator ก็เดี๋ยวเราต้องเข้าเว็บไซต์ก่อนครับเข้าเว็บไซต์แล้ว search เลย watercolor brush แล้วก็มาที่ค้นรูป แล้วเราก็สามารถเลือกรูปไหนก็ได้ครับ สมมุติว่าอยากได้ brush แบบนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์เขาเลย มันจะมีให้กดล็อกอินครับไอ้สำหรับ PNG Tree ตัวนี้นะครับ มีให้ล็อกอิน แล้วก็ล็อกอินเสร็จปุ๊บก็ดาวน์โหลด PNG ได้เลย ถ้า EPS เนี่ยมันจะเป็นแบบพรีเมียม ถ้ากดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะต้องเสียตังค์นะฮะ แต่ถ้าเป็น PNG เนี่ยก็สามารถกดแล้วมันดาวน์โหลดมาได้เลย พอดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ ให้เราลากรูปนะครับ PNG ตัวนี้เข้าไปใน Illustrator เลย แบบนี้นะครับ ลากเสร็จแล้วเราก็ทำการ crop ครับ crop ให้มันเหลือเฉพาะไอ้ส่วนที่เราต้องการ เดี๋ยวผม copy ออกมาก่อนละกัน ชึบ แล้วผมก็จะ crop ตัวนี้ วิธีการ crop นะครับ ก็มาเลือกข้างบนตรงนี้ครับคำว่า crop image นะ กดเลย แล้วกดโอเค แล้วก็ crop ให้มันเหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการนั่นเอง สมมติเอาสีเขียวเลยอันนี้แล้วกันฮะ จึ๊บแล้วกด enter ครับ เรา crop เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีขอบขาวเห็นไหมถ้าเอาไปทำ brush เนี่ยมันก็จะมีขอบขาวติดไปด้วย ฉะนั้นไม่สมควรครับ เราควรที่จะทำการแปลงไอ้ตัวนี้ให้กลายเป็น vector ก่อน มาที่ตัวลูกศรลงตรงนี้ครับ Tracing Preset เนี่ยครับ แล้วก็เลือกเป็น 16 color เลย พอเลือกเป็น 16 color แล้วนะครับ มันจะทำการคำนวณแปลงค่านิดนึงครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกด expand ครับอีกทีนึง พอกด expand แล้วนะครับ ก็ทำการ double click ครับ แล้วก็สีขาวออกทั้งหมดเลย โดยการใช้ Magic Wand Tool นะครับ จิ้มไปที่สีขาวและกด delete 1ที แล้วก็มาที่ลูกศรดำครับ double click พื้นที่ด้านนอก 2 ที เพราะมันติดค่ากรุ๊ปอยู่นี่ไง double click เลยครับ ปึ๊บปึ๊บมันออกไปแล้ว ทีนี้ครับเราก็จะเอาตัวนี้แหละมาสร้าง brush กันนะครับผมวิธีการสร้าง brush นะครับให้เราจิ้มไปที่วัตถุที่เป็นคล้ายๆกับ brush ตัวนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ครับนี่ครับมันจะมีกล่อง brush ตรงนี้นะครับด้านขวามือ ถ้าไม่มีก็ไปที่ Windows แล้วก็เลือก brush นะครับอ่ะเรากดบวกหนึ่งทีครับ New brush ให้เราเลือกเป็น Art brush ครับ และกดโอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการตั้งค่าตามนี้เลยตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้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 ตั้งค่าแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ และกดโอเคครับ พอกดโอเคแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมี brush ตัวนี้เกิดใหม่ขึ้นมา Art Brush 2วิธีการใช้งานมันนะครับ ก็มาที่ Paint Brush Tool เลือกเป็นตัวนี้ แล้วก็ลองลากดูเลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาเป็นสีน้ำที่เป็น brush เลย นี่แหละครับ ก็เป็นวิธีการ create watercolor brush ใน Illustrator นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ กดติดตามและสั่นกระดิ่งเลยประโยชน์เกี่ยวกับด้าน graphic เพียบเลยครับ